ปฏิบัติการลูกผู้ชายชุดเล็บครุฑ ตอนนรกจางซูเหลียง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 79 เตรียมแผนงาน ทั้งสอง ไปถูกกักอยู่ยังด่านของฮักเหลี่ยมครู่ใหญ่ในฐานะที่สิงห์ก้าวก่ายผิดกฎการผ่านแดน แต่แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรต่อไปเมื่อคำสั่งอนุญาตจากจองบงการมีมายังฮักเหลี่ยม นายทวารเปิดทางให้แก่ชีพชูชัย โดยให้สิงห์ผ่านเข้ามาด้วย บุรุษลึกลับซึ่งไม่มีใครเคยพบเห็นบ่อยนัก ได้นั่งรอคอยการมาของทั้งสองอยู่ก่อนแล้วบนอาสนะปีกป้องของอินทรีสลักความสง่าหน้าเกรงขามยังเป็นคุณสมบัติของบุคคลประหลาดผู้นี้เหมือนเดิมเช่นทุกครั้งที่ชีพได้เคยพบเห็นมา เขาสวมเสื้อคลุมสีเขียวมรกตปักไหมขาวงามระยับดวงตาคู่ซึ่งไม่เคยกระพริบจับจ้องมายังคนทั้งคู่พร้อมกับยิ้มละไม ทำงานที่วิเศษมาก เสียงแหลมเล็กเน้นชัดเจนไปด้วยจังหวะจากคนนั้นกังวานปราศัยออกมาเป็นประโยคแรกพร้อมกันจางซูเหลียงก็ผุดลุกขึ้นยืนและเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ห่างเพียงเล็กน้อยกิริยาเยือกเย็นพึงพอใจยิ่งยวด วิเศษสุดกว่าทุกครั้งที่เองทั้งสองได้เคยทำกันมาแล้วและข้าขอชมเชยเราทำงานด้วยการลงทุนที่น้อยแต่ก็ได้ผลกำไรมากเกินคาดสิงห์เรียบร้อยดีเหรอชีพบาดเจ็บอะไรบ้างหรือเปล่า เรียบร้อยดีนายเราทุกคนทำงานตามแผนได้โดยไม่เสียจังหวะเลย สิงห์เป็นคนตอบ ขุนทัพแห่งแมนจูเรียหัวเราะแผ่วเบาพยักหน้าแช่มช้าตาเป็นประกายทั้งคู่จับอยู่ที่ชีพอย่างปรีดาดีมากขอให้ประสานงานกันได้อย่างนี้ทุกครั้งบางที รีตาลงขณะที่ยกมือขึ้นลูบเครารูปกรวย พรุ่งนี้รัฐบาลอาจจะประกาศใช้กฎอัยการศึกแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลหรอกสิงห์ดูจะบาดเจ็บและก็อิดโรยมากข้าอยากจะให้เองพักผ่อนสักก่อน จางซูเหลียงดีดมือแรงๆครั้งหนึ่งนามพนักงานรับใช้รูปสครานปรากฏกายออกมาจากม่านทึบๆด้านซ้ายมือจอมบงการพยักหน้ากับสิงห์ ไปพักผ่อนให้มีความสุขซะ สิงห์ชำเลืองมาทางชีพแวบหนึ่งแล้วเดินตามหญิงรับใช้นั้นหายเข้าไปในม่าน จางซูเหลียงมองตามไปจนลับตาแล้วจึงหันกลับมาทางชีพกิริยาผิดไปจากที่สิงห์ร่วมอยู่ด้วยแววตาของจอมบงการส่อความกังวลเร้นลับแล้วกระดิกนิ้วให้เดินตามเข้ามาในห้องห้องหนึ่งอันเป็นห้องขนาดกระทัดรัด มีเก้าอี้ชุดไม้มะเกลือขัดเงาและโต๊ะหินอันงามวิจิตรจัดไว้เป็นระเบียบ บลันดีเดนซอสขวดหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะพร้อมแก้วเล็กๆจางซูเหลียงป้ายหัวแม่มือไปยังบลันดีขวดนั้นเป็นความหมายให้เขาดื่มก่อนขณะที่ตนเองเอามือไขว้หลังเดินช้าๆวนอยู่รอบห้อง เขาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ยาวลินบรันดีลงแก้วด้วยมืออันสั่น ไปด้วยความอ่อนระหวยโรยแรงแล้วยกขึ้นดื่มรวดเดียวพอผลักแก้วไปหมุนอยู่กลางโต๊ะขุนทัพแมนจูเรียก็มายืนอยู่ตรงหน้าของเขางานครั้งหลังสุดนะเอกพลาดอย่างหมดท่าจนถึงกับเกือบตายข้านึกไม่ถึงมาก่อนเหมือนกันว่ามือขนาดเองจะไปพลั้งพลาดเข้าในคราวนั้นระหว่างที่เองนอนเจ็บอยู่เพราะตำรวจยิงและก็ถูกส่งเข้าไปกักอยู่ในคุกข้านั้นนอนไม่เป็นสุขเลย จางซูเหลียงพูดด้วยเสียงเบาต่ำชีพยิ้ม คนเรามันก็มีคราวโชคคราวเคราะห์ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับนายผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าจะไปเกือบตายเอาก็อีกแค่งานชั้นสวะเพียงเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะเลินเล่อประมาทมากไปหน่อยซึ่งมันจะเป็นบทเรียนในคราวต่อไปเป็นพระคุณอย่างสูงที่นายไม่ทอดทิ้งผมให้ตายเปล่าอยู่ในคุก ข้าจะไม่ทิ้งเองชีพข้าจะทิ้งเองเสียไม่ได้ จอมบงการเน้นเสียงหนักลึกอยู่ในลำคอขณะที่ยิ้มน้อยๆสร้างความน่าพรั่นพรึงให้แก่เขาหน้านั้นเป็นอเนก เองเปรียบเสมือนแขนขวาของข้าและก็จำไว้ด้วยว่าข้าไม่เคยทอดทิ้งคนของข้าคนใดเลย เขาซ่อนรอยยิ้มเยาะอย่างรู้ทันไว้ในสีหน้าแน่นอนที่สุดจางซูเหลียงจะทอดทิ้งเขาเสียได้อย่างไรในเมื่อเขาเปรียบเสมือนกุญแจในอันที่จะไขไปสู่ที่ซ่อนของอินทรีย์กายสิทธิ์อันเป็นยอดปรารถนาของจางซูเหลียงเองแต่โดยอาการและวาจามหาโจรแผ่นดินตัวฉกรรจ์ทำทีประหนึ่งว่าพิสมัยเขาเป็นส่วนตัวเสียเต็มประดาทั้งที่เขาเองมีความเชื่อมั่นอยู่ 100% ว่าถ้าอินทรีย์ตัวนั้นครบเต็มตัวกาอยู่ในกำมือของจางซูเหลียงเมื่อไหร่เมื่อนั้นจางซูเหลียงมองเห็นชีวิตเขาเป็นชีวิตของแมลงหวี่ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ส่วนสำหรับผมนายก็คงจะได้เห็นแล้วว่าทำงานให้นายชนิดเอาชีวิตเข้าแลกกันเลยทีเดียวผมต้องการเจ้านายเหนือหัวอย่างนายนี่แหละ มองเห็นได้ถนัดว่าความพอใจฉาบฉายอยู่ในแววตาเต็มไปด้วยอิทธิพลของจางสูเหลียงจอมโจรหัวเราะออกมาเบาๆไม่เป็นการผิดไปเลยชีพที่เองจะแน่ใจเช่นนั้นข้ากำลังรอคอยการออกจากคุกของเองอยู่ด้วยความกระวนกระวายที่สุดสิงห์ทำงานแก้ตัวในการแหกคุกเอาตัวเองออกมาได้ในครั้งนี้นับว่าได้ผลอย่างยิ่งข้าเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวว่าไอ้สิงห์จะพาคนของข้าและเองน่ะไปตายโหงเพิ่มหมดในแผนงานครั้งนี้แต่แล้วก็สำเร็จลงด้วยดีพลอยทำให้ข้าโล่งอกไปอีกทีหนึ่ง หยุดเว้นระยะจ้องหน้าเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งชีพมองผ่านสายตาของจอมบงการอยู่ไปมาชั่วแวบไม่ยอมสบได้นานนักสติสัมปชัญญะของเขาควบคุมมั่นกระนั้นก็ตามหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะมันเป็นทุกครั้งที่เขาได้เผชิญหน้ากับจอมโจรบรรลือประเทศความกล้าวแกร่งสุขุมคัมภีรภาพและความเฉลียวฉลาดไปด้วยไหวพริบของเขาดูเหมือนจะถูกแบ่งไปให้กับบุคคลผู้นั้นโดยสิ้นเชิงคะเนเหตุการณ์ยังไม่ถูกว่าจางซูเหลียงมีเรื่องที่จะพูดกับเขาในทำนองใดในการที่แยกสิงไปเสียทางหนึ่งก่อนในที่สุดชายผู้มีอำนาจลึกลับได้กล่าวต่อมาอย่างแช่มช้า เอ็งคงจะรู้แล้วสิว่าคนต่างประเทศสี่คนที่เอ็งขายชิ้นอินทรีย์ให้ไปเดี๋ยวนี้อยู่ในมือของข้าแล้วนอกจากแขกที่ชื่อเออามาคิดาลาเพียงคนเดียวเท่านั้นข้าไม่รู้จะไปควานหาตัวมันที่ไหน หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีกพยายามวางสีหน้าและอากัปกิริยาเป็นปกติลงแต่เป็นการกระทำที่รู้สึกว่ายากเย็นเหลือประมาณ โชคดีอยู่บ้างที่จอมบงการไม่ได้เพ่งพิศกิริยาของเขาอยู่นอกจากจะหนักหน่วงไปด้วยความไตร่ตรองของตนเองเดาะลูกเต๋าหยกสองลูกในมือขึ้นขึ้นลงลงกระทบกันเป็นเสียงกังวานเบาๆท่ามกลางความเงียบอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ผมยังจำสัญญาที่ให้แก่นายได้เสมอเขาพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำๆนั่นคือภายใน30วันถ้าผมเอาตัวมาคิดาล่ามาให้นายไม่ได้ผมยอมให้นายเด็ดหัวผมซะ ขุนพลแมนจูเรียยกมือขึ้นขยี้ปลายจมูกอันโค้งงุ้มแล้วโบกมือตอบมาโดยเร็ว ข้าไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอกชีพก็รู้อยู่แล้วว่าเอ็งทำงานให้ข้าตัวเป็นเกลียวมีหนำซ้ำยังพลาดท่าเกือบตายเข้าคุกเข้าตารางไปดังเดือนกว่าแล้วเอ็งจะเอาเวลาที่ไหนมาทำให้ข้าได้ตามสัญญาและโดยใจจริงของข้าแล้วก็ไม่ได้มุ่งที่จะเคี่ยวเข็นเองถึงเพียงนั้นข้าต้องการพิสูจน์เพียงแต่ว่าเองน่ะรักภักดีต่อข้าจริงหรือไม่เท่านั้นแล้วเดี๋ยวนี้ข้าก็พอใจ เหลือบตาอันแววกล้าไปด้วยรัศมีขึ้นมองดูหน้าเขาอีกครั้ง ข้าอยากจะปรึกษากับเองก็แต่เรื่องที่เราจะได้ชิ้นอินทรีย์เหล่านั้นเท่านั้น กำลังใจของเขาเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับแสงแห่งโชคชัยฉายอยู่ในแววตาทั้งคู่เจ้ามหาโจรก้องประเทศถลำหลุมพรางของเขาแล้วอย่างสนิท แน่นอนที่สุดการเผลอเรอให้ถูกตำรวจยิงเอาเกือบตายอย่างหนึ่งการถูกส่งเข้าไปกักกันเพื่อรอตัดสินอยู่ในละหุจนถึงกับเล็บครุฑต้องลงทุนวางแผนการแหกคุกครั้งมโหฬารเพื่อเอาตัวเขาออกมาอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยืนยันแก่จางซูเหลียงได้อย่างดีความระแวงแคลงใจคอยจับไหวจับพริบคงจะสุดสิ้นไปอย่างเด็ดขาดในคราวนี้ เดี๋ยวนี้นายคงจะได้อินทรีย์ทั้ง4ชิ้นไว้แล้วถ้าจะขาดอยู่ก็คือชิ้นที่อยู่กับมาคิดาล่าเขาแซงพูดขึ้นอย่างกระตือรือร้น เสียงจางซูเหลียงสบถพึมพำอยู่ในลำคอครู่หนึ่งสำหรับคำพูดของเขาแล้วก็แค่นหัวเราะทำให้ใบหน้าอันน่ากลัวนั้นมีริ้วรอยเหมือนคางคกที่เตรียมจะลอกคราบ เป็นเวลาเกือบ1 เดือนเต็มๆที่ข้าทวงถามหาชิ้นอินทรีย์เหล่านั้นจากคนทั้งสี่โดยวิธีการสารพัดชนิดของข้าข้าได้เพียงอินทรีย์ปลอมเพียงชิ้นเดียวจากคนคนหนึ่งเท่านั้นมันจึงทำให้ข้าลังเลอยู่ว่าคนเหล่านั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีชิ้นอินทรีย์เหล่านั้นอยู่ในมือแล้วหรือว่าทุกคนมีหัวใจอันกล้าแข็งเกินมนุษย์ในการที่จะรักษาความลับไว้ให้อย่างดีเยี่ยมกันแน่แต่ข้าอยากจะเชื่อว่าพวกมันไม่มีชิ้นอินทรีย์ที่เองขายให้เสียมากกว่าเพราะถ้ามันมีมันย่อมจะทนต่อการรีดเร้นของข้าไปไม่ได้ อึดใจนั้นเขาหลับตานึกถึงภาพอันถูกทรมานด้วยทัณฑกรรมต่างๆนานาของบรรดานักสืบผู้เคราะห์ร้ายทั้งสี่คนเพราะเนื่องจากไม่อาจจะนำชิ้นของอินทรีย์มาให้จางซูเหลียงได้ความสยดสยองใจปรากฏขึ้นแต่แล้วก็ขจัดไปเสียจากความนึกคิดโดยเร็วพลันมันเป็นเรื่องที่ช่วยกันไม่ได้ถูกแล้วคนเหล่านั้นมีชิ้นอินทรีย์แน่นอนที่สุดในข้อที่ว่าจะต้องเร่งรีบนำมาคืนให้แก่จางซูเหลียงโดยเร็วพลันแต่เขาเองย่อมรู้อยู่เต็มหัวใจว่าถึงจางซูเหลียงจะแล่เนื้อคนเหล่านั้นออกจนกระทั่งเหลือแต่กระดูกทุกคนก็ไม่สามารถที่จะนำชิ้นอินทรีย์ที่ต้องการมาให้ได้เพราะไม่มีใครมีชิ้นอินทรีย์แม้แต่คนเดียวนอกจากการป้ายเคราะห์เพื่อประวิงเวลาทำงานสำคัญของเขา ผมคิดว่าทุกคนไม่ต้องการจะคืนชิ้นอินทรีย์ให้แก่นายมากกว่า เขากลั้นลมหายใจพูดจางซูเหลียงก้มศีรษะช้าๆนั่นก็เป็นข้อแรกที่ข้าคิดแต่มนุษย์เราไม่ควรจะมีความทนทานถึงขนาดนั้นจริงอยู่คนเราอาจจะไม่เสียดายชีวิตแต่เราทนความเจ็บทรมานอยู่ได้ไม่นานนักในเมื่อมีหนทางให้เลือกอยู่บ้างเมื่อแรกที่สุดทั้งหมดปฏิเสธไม่ยอมรู้เห็นชิ้นอินทรีย์ว่าอยู่ในครอบครองเลยแต่แล้วพอถูกทรมานหนักเข้าบางคนก็บอกที่ซ่อนให้เมื่อส่งคนไปเอาก็ปรากฏว่าเป็นของเก๊บางคนก็ซัดทอดไปยังคนอื่นๆอีกมากมายเราตามไปขุดค้นมาได้ทุกครั้งไปที่มันบอกทว่ามันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องลวงกันทั้งนั้นไม่ได้เค้าเงื่อนของอินทรีย์จริงเลย การบอกเล่าของจอมบงการเช่นนี้ถ้าเป็นบุคคลอื่นคงจะทำให้คนอย่างชีพชูชัยหัวเราะได้งอหายแต่สำหรับในขณะนี้เขามองไม่เห็นความขบขันใดๆเลยนอกจากจะรู้สึกหวาดเสียวไปด้วยสังหรณ์นานาประการเหมือนเดินไต่ไปบนเส้นลวดซึ่งเบื้องล่างแซมระยับไปด้วยใบหอกอันแหลมคมถ้าเขาพลาดหลุดลงไปจากเส้นลวดที่เดินอยู่อย่างหมิ่นเหม่นั้นย่อมแปลว่าหอกที่ปักรออยู่เบื้องล่างทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตให้แก่เขาในทันที ผมจะเค้นเอาชิ้นอินทรีย์คืนมาจากพวกนั้นให้ได้ถ้านายอนุญาตให้ผมพบกับมัน จางซูเหลียงหัวเราะและโบกมืออีกครั้งช่างเถอะนั่นมันไม่ใช่งานที่คนอย่างเองจะต้องไปเสียเวลาทำบางทีอาจจะเป็นอย่างที่เองพูดพวกมันทุกคนรักชิ้นอินทรีย์มากกว่าชีวิตของมันและเป็นหน้าที่ของข้าเองที่จะเปิดปากมันออกมาให้ได้ก่อนที่มันจะตายว่าแต่เรามาหาหนทางที่จะค้นเอาตัวมาคิดาลากันดีกว่า ถ้านายให้โอกาสผมอีกสักครั้งแน่ละข้าจะต้องเปิดโอกาสให้แกเองและไม่ใช่ว่าใช้เองแรงเดียวเท่านั้นข้าได้ส่งคนของข้าให้ระดมกันออกค้นหาแขกคนนี้ด้วยแล้วครั้งสุดท้ายที่สุดเราพบมันที่ซ่องนนทรีในบ้านของตระกูลกำจรพี่น้องมันอยู่พร้อมกับมรกตน้องสาวของสารวัตรกฤษและก็แหกล้อมของพวกเราหนีรอดออกไปได้ด้วยกันทั้งคู่หลังจากนั้นเรามองไม่เห็นมันอีกเลย รายชื่อตามโรงแรมสำหรับชาวต่างประเทศทั้งหลายที่เราสืบเสาะไม่พบคนชื่อนี้และลักษณะแบบนี้หลักฐานจากกระทรวงการต่างประเทศและกรมตรวจคนเข้าเมืองก็ไม่มีคนต่างด้าวที่ชื่อมาคิดาลา จอมโจรเว้นระยะนิ่งไปครู่หนึ่งกลิ้งลูกเต๋าหยกในมือลงไปบนโต๊ะหินเบื้องหน้าเขาข้าสงสัยว่ามันจะเป็นคนอังกฤษหรือมิฉะนั้นก็อเมริกันที่ปลอมตัวเป็นแขกใช้ชื่อมาคิดาลาและวิธีหลบตัวของมันให้พ้นจากการค้นหาของเราก็คืออาศัยหลบอยู่สถานทูตหรือว่ากงสุลของมันเมื่อเป็นแบบนี้การค้นหาของเราก็ออกจะเป็นการยากอยู่แต่ข้าก็มีวิธีที่จะได้ตัวมาแล้ว ประโยคสุดท้ายของจางซูเหลียงเน้นหนักพร้อมกับรอยยิ้มพรายมันเป็นรอยยิ้มอันแสดงถึงความสมคเนและโชคชัยของมนุษย์ผู้เปรื่องไปด้วยปัญญากล่าวต่อมา แล้วข้าจะบอกเองทีหลังวิธีที่จะได้ตัวมาคิดาลานั้นเราจะดำเนินกันยังไงสำหรับคืนนี้ข้าไม่ควรจะรบกวนเองให้มากนักหลายวันแห่งการทรมานอยู่ในคุกและการเสี่ยงอันตรายแหกหนีออกมายกนี้คงจะทำให้เองเหน็ดเหนื่อยมากจงไปนอนพักเสียเถิดลูกชายของข้าจำไว้ด้วยว่าไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นข้าจะบอกเองให้รู้ว่างานในลำดับต่อไปของเองน่ะคืออะไรหลังจากที่เองได้พักผ่อนสบายแล้ว เสียงที่กล่าวกับเขานั้นเป็นเสียงสำแดงความปราณีจากมนุษย์โหดซึ่งไม่เคยปราณีใครมาก่อนเลยพร้อมกันจอมโจรก็พยักหน้าบอกให้เขาตามหลังไป ชีพสืบเท้าตามร่างผอมสูงของจางซูเหลียงไปเพียงก้าวเดียวก็ร้องขึ้นว่านายครับผมมีธุระสำคัญที่สุดจะเรียนให้นายทราบ ศีรษะอันโล้นเลี่ยนนั้นเบือนกลับมาทางเขาแช่มช้าและไหล่ผอมบางก็พลิกกลับมาด้วยสีหน้าของจอมโจรส่อชัดถึงแววฉงนตาใหญ่มีอำนาจเบิกสว่างวาวขึ้น เอ็งมีเรื่องสำคัญอะไรหรือชีพข้าอยากจะให้เอ็งพักซะก่อน ผมตั้งใจจะเรียนให้ทราบมานานแล้วแต่เผอิญเคราะห์ร้ายติดคุกซะก่อนพอมีโอกาสหลุดรอดออกมาผมก็ต้องบอกให้นายทราบโดยเร็วที่สุดนายอาจจะยังไม่ทราบแต่ผมทราบมาโดยบังเอิญและที่จะเรียนแก่นายก็ไม่ใช่ว่าหวังบำเหน็จรางวัลอะไรนอกจากความภักดีของผมที่มีต่อนายอย่างใจจริงเขาพูดเร็วกระหืดกระหอบ จางซูเหลียงยิ่งฉงนหนักขึ้นผงกศีรษะเนิบๆขณะที่ยกมือขึ้นแตะเครายาว ก้าวเข้ามาลูกชายของข้าก้าวเข้ามาให้ชิดข้าทีเดียวแล้วบอกอะไรเป็นความร้อนใจของเองในขณะนี้และอะไรที่เองพูดว่าเป็นความภักดีซึ่งมีต่อข้า ชีพชูชัยทำเป็นอึกอักอ้ำอึ้งอยู่นานจนกระทั่งจอมบงการถามซ้ำมาจึงวางหลุมพรางลวงอินทรีร้ายโดยแผนที่ตระเตรียมไว้แล้วเป็นลำดับ เขาแถลงให้จางซูเหลียงทราบถึงแผนการของคณะกู้ชาติมาลายูที่บุกบันดำดินเข้ามาในประเทศไทยเพื่อคุมเชิงเล็บครุฑโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะลักพาตัวปรีดาฮันนำและคนสำคัญของคณะกู้ชาติอีก 2-3 คนหนีกลับออกไป ระบุนามของอับดุลกาเดและกุยฮั่นตัวการสำคัญทั้งสองชัดแจ้งว่าเป็นผู้มาติดต่อกับเขาว่าจ้างให้นำตัวปรีดาฮั่นนำหนีออกจากอุ้งมือของจอมบงการเพื่อมอบให้อยู่ในความคุ้มครองของพลพรรคใต้ดินคณะกู้ชาติมาลายูนำหนีออกนอกประเทศต่อไป ในการไขความจริงข้อนี้เขาเว้นคัสตาฟาไว้โดยไม่ได้กล่าวอ้างให้เขามาผูกพันอยู่กับแผนการของอับดุลกาเดและกุยฮั่นในฐานะตัวการสำคัญยิ่งคนหนึ่งเพราะต้องการจะกีดกันคัสตาฟาไว้จากภัยซึ่งจะได้รับโดยจางซูเหลียงโดยเหตุที่ว่าจะอย่างไรก็ตามคัสตาฟาก็ยังเป็นกำลังสำคัญสำหรับเขาหน่วยหนึ่งแต่สำหรับอับดุลกาเดและกุยฮั่นนั้นย่อมไม่มีปัญหาถึงเขาจะแซงเปิดโปงเอาความชอบจากจางซูเหลียงโดยตลอดเช่นนี้จอมโจรก็คงจะยังไม่สามารถค้นหาตำแหน่งหลบซ่อนของคนทั้งสองได้แน่นอนและโดยลักษณะการที่เป็นพยานปากเอกชี้ผิดไปยังอับดุลกาเดกับกุยฮั่นทนโทษอยู่แล้วเช่นนี้ย่อมเป็นอันแนบเนียนที่สุดเพื่อโอกาสที่เขาจะได้ตัวปรีดาฮั่นนำหลบหนีออกชนิดที่จางซูเหลียงไม่อาจจะระแวงเขาได้เลยมันเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่เขาแปลลงไปต่อหน้าจอมบงการเกี่ยวกับพันธะที่ได้ให้ไว้กับปรีดาฮั่นนำครั้นแล้วก็รอดูผลต่อไปว่าทุกแผนการซึ่งแต่ละฝ่ายมีไว้แล้วอย่างละเมียดละไมนั้นแผนของใครจะนิ่มนวลไปกว่ากัน จางซูเหลียงกรุ่นไปด้วยรอยยิ้มอันเยือกเย็นลึกซึ้งมองดูเขาตาเป็นประกายขณะที่ก้มศีรษะนิดนึงรับทราบความนั้นอย่างสงบ ข้าก็พอจะรู้อยู่บ้างชีพจอมโจรพึมพำเบาๆข้าพอจะรู้อยู่บ้างแล้วขอบใจเจ้ามากเอาละสงบไว้ก่อนเถอะมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับคนทั้งสองนั้นมาติดต่อกับเจ้ายังไงอีกบอกข้าก็แล้วกัน เขาเดินตามประมุขแห่งเล็บครุฑมาหยุดอยู่ที่ห้องกว้างห้องหนึ่งอากาศเย็นฉ่ำและกรุ่นไปด้วยกลิ่นหอมของกำยานเผาเงียบสงัดจนทำให้เกิดบรรยากาศอันคลุมเครือวังเวงเงียบพิกลอยู่ม่านไหมที่ปักเป็นลวดลายวิจิตรโต๊ะโตกเครื่องประดับตลอดจนเตียงแกะสลักเป็นภาพในนิยายเทพปกิรณำต่างๆคลุมด้วยแพรสีทับทิมอันล้วนแต่มีค่าตลอดจนแบบเก่าแก่ยากที่จะสรรหานั้นทำให้มองดูคล้ายจะเป็นห้องบรรทมของกษัตริย์ในสมัยโบราณระหว่างที่จางซูเหลียงเคลื่อนไหวนำหน้าเข้าไปนั้นคงได้ยินแต่เสียงฝีเท้าอันแผ่วเบาราวกับปีศาจของจอมโจรและเสียงชายเสื้อคลุมยาวที่ลากระไปกับพื้นเท่านั้น สถานที่นี้จางซูเหลียงบอกกับเขาว่าเป็นที่พักผ่อนสำหรับเขา จะไม่มีอะไรมารบกวนลูกชายของข้าเข้าไปในห้องนี้เลย จอมโจรพูดพร้อมกับยิ้มละไม ถ้าต้องการอะไรก็กดกริ่งเรียกคนใช้ทุกคนที่โผล่เข้ามาเป็นทาสของเองราตรีสวัสดิ์ ระหว่างที่เขายังยืนพรึงเพริดไปกับความสวยสดงดงามเป็นเยี่ยมของห้องนั้นร่างสูงผอมของจอมบงการค่อยๆจมหายลงไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาเขาทีละน้อยโดยการยุบลงของแผ่นกระเบื้องลวดลายอายคุปซึ่งจางซูเหลียงยืนเหยียบอยู่จนกระทั่งลับหายหมดทั้งตัวและแล้วกระเบื้องอีกแผ่นหนึ่งก็เลื่อนขึ้นมาปิดบังรอยโหว่นั้นอย่างสนิทโดยไม่ปรากฏเสียงลึกลับมหัศจรรย์ก่อให้เกิดความขนพองสยองเกล้าราวกับจะบันดาลขึ้นด้วยอาคมของพ่อมดร้าย จางซูเหลียงพละจากเขาไปด้วยการแทรกแผ่นดิน นานเท่านานที่เขายืนจิตใจไม่ปกติอยู่กับที่เพียงคนเดียวท่ามกลางความเงียบอันเปล่าเปลี่ยวนั้นสิ่งแรกที่เขากระทำเมื่อสติกลับคืนมาก็คือตรงเข้าไปพิจารณาดูบริเวณอันยุบเป็นช่องให้จอมบงการดำดินหายไปนั้นเผื่อว่าจะพบลู่ทางขยับเขยื้อนใดๆได้บ้าง มันไม่มีผลอะไรขึ้นมาเลยเพราะเขาไม่สามารถจะแงะกระเบื้องแผ่นนั้นให้เผยอขึ้นได้แล้วมันก็ไม่ได้ส่อวี่แววว่าจะเปิดออกได้ทั้งๆที่มองเห็นอยู่กับตาว่าจางซูเหลียงจมตัวเองหายลงไปทางนั้น ความพยายามในขั้นต่อไปของเขาก็คือใช้ด้ามปืนพกซึ่งยังติดตัวอยู่แต่กระสุนหมดเกลี้ยงไปแล้วนั้นค่อยๆเคาะฟังเสียงดูจากกระเบื้องบุพื้นทุกแผ่นสำรวจดูเสียงกลวงและเสียงตันอันพอจะคะเนได้บ้างว่าตำแหน่งไหนเป็นโพรงหรือตำแหน่งไหนทึบ ปราศจากผลอีกเช่นเคยเสียงสะท้อนที่เขาเคาะไม่ให้ประโยชน์ใดๆขึ้นมาแม้แต่นิดหนึ่งเพราะกระเบื้องทุกแผ่นมีเสียงกังวานตอบการเคาะของเขาเหมือนกันหมดมันเป็นการทึบทั้งสิ้นไม่มีเสียงกลวงเลยแม้แต่แผ่นที่เคลื่อนขึ้นมาปิดรอยโหว่ที่จางซูเหลียงมุดดินลงไปเมื่อครู่นี้ จากนั้นเขาก็หันไปสำรวจสิ่งรอบตัวอีกครั้ง ผนังห้องมีอยู่เพียง3ด้านลักษณะห้องเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละด้านเป็นหินที่ทึบขรุขระแข็งแรงราวกับจะไปสกัดออกมาจากภูเขาทั้งก้อนนำมาปิดเอาไว้ประตูที่เขาผ่านเข้ามาพร้อมกับจางซูเหลียงเมื่อสักครู่นี้อยู่ทางขวามือบัดนี้ปิดสนิทมีสลักดานแบบประตูโบราณอยู่ด้านใน เพียงพริบตาเดียวที่เขาสามารถสำรวจดูสิ่งประกอบรอบด้านนั้นได้ถนัดชัดเจนยามเมื่อจอมโจรได้อันตรธานไปแล้วก็สามารถบอกได้ในทันทีว่าห้องที่เขายืนอยู่ณบัดนี้ได้ประดิษฐ์และตกแต่งด้วยศิลปะของชาวไอคุปล้วนๆนับตั้งแต่เครื่องใช้ไม้สอยลงมาจนกระทั่งลวดลายของแผ่นกระเบื้อง เตียงนอนอีกในยหนึ่งแท่นบรรทมก็ดีหีบมัมมี่ซึ่งยืนเรียงเป็นตัวตุ๊กตาขนาดเท่าคนอยู่ทางหัวนอนของเตียงโดยผุดเป็นรูปนูนออกมาจากฝาผนังก็ดีเตือนให้รำลึกไปถึงนิยายปรัมปราเกี่ยวกับความเร้นลับมหัศจรรย์ในแผ่นดินของฟาโรห์ในอดีตกาล และทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันล้วนแต่เป็นภาพมายาเกิดขึ้นด้วยเล่ห์กลของจางซูเหลียง เขาก็ยังอดที่จะขนลุกขนชันไม่ได้ ชีพชูชัยทิ้งกายลงนอนบนฟูกเหนือเตียงที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมราวกับจะยัดไว้ด้วยหญ้าฝรั่นตาเหลือบไปทางหีบมัมมี่หัวเตียงที่ยืนตระหง่านค้ำศีรษะเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างไม่เป็นสุขใจนักแล้วหลับตาลงอย่างอ่อนอกอ่อนใจ จะอย่างไรก็ตามเขาจะต้องหลับ แม้ว่านางมัมมี่ตัวที่ยืนเอามือกอดอกถือดอกบัวอยู่เหนือกระบาลของเขาขณะนี้จะสำแดงเดชออกมาเดินเล่นให้เขาดูเช่นไรก็ตามถ้าหลับแล้วเป็นไม่ยอมรู้เรื่องด้วย ครั้นแล้วจะเป็นด้วยฝันร้ายหรือสังหรณ์เกินควรมาก่อนอย่างไรก็ตามทีขณะที่เคลิ้มเคลิ้มเขาก็แว่วเสียงเย็นยะเยือกกระซิบเรียก ชีพชีพเขาลืมตาโพลงขึ้นในทันใดประสาทอันอ่อนเปรี้ยเพลียแรงตื่นขึ้นอย่างฉับพลัน ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบมีแต่เสียงหัวใจเต้นโครมครามอยู่ในทรวงอกของเขาเพียงอย่างเดียวเขาเอนศีรษะที่ผงกขึ้นนั้นลงบนหมอนต่อไปหลับตาลงและก็พลิกนอนตะแคงพยายามจะขจัดอุปทานให้หมดสิ้นไปแต่แล้วพอจะหลับมิหลับแลเสียงลึกลับเช่นเดิมก็แว่วมากระทบโสตอีกชีพชีพคราวนี้เปลือกตาของเขาค่อยๆเผยอขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมความง่วงหายไปราวกับปลิดทิ้ง ในที่สุดมันก็ดังกระซิบเรียกเป็นนามของเขาจริงๆและให้ธรณีแยกไปณบัดนี้เถิดเสียงกระซิบเย็นเฉียบนั้นดังออกมาจากหีบมัมมี่เหนือกระบาลเขานั่นเอง